สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอในคลิปแบบ random กันอีกแล้วนะจ๊ะก็ยังคงอยู่กันในหัวข้อกันแบบรักๆใคร่ๆกันอยู่เหมือนเดิมนะคะอ้าววันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่าแท้จริงแล้วเลยเนี่ยนะคะในใจลึกๆของเขาเลยเขารักคุณเขาชอบคุณแบบไหนกันแน่นะเออแล้วถ้าเกิดว่าเขารักเขาชอบคุณในแบบที่ความรู้สึกแบบพิเศษพิเศษเกินเพื่อนเกินพี่เกินน้องอะไรอย่างนี้นะเพราะเหตุใดทำไมเขาถึงพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้นะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นให้คุณ นึกถึงคนคนนั้นก่อนที่คุณนะคะอยากจะถามถึงนะ แม่หมอก็ขอห้าใบจ้า อ่ะลึกๆในใจเขาเลยเนี่ยเขาแบบรักคุณแบบไหนกันแน่นะคะ มามาดูกันเลย อ่ะ ว้าว Two of Cups นะคะสองถ้วยอ่า เอ่อ King of Pentacles เออไม่ใช่ค่ะอัศวินอัศวิน เอ่อถือเหรียญนะคะ Nine of Pentacles เอ่อ Three of Swords นะคะสามดาบอ้าว สามไม้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยห้าเหรียญนะคะโอเคแม่หมอพอจะเข้าใจละไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นสามเหรียญนะโอเคอ่ะมา อ่ะก่อนอื่นเลยแม่หมอต้องขอบอกกันเลยนะคะว่าคุณเนี่ยคุณคุณคือคนดีๆคนหนึ่งเลยสำหรับเขาการที่เขาได้มาเจอกับคุณนะคะเขาค่อนข้างถูกชะตาเป็นอย่างมากเลยเออค่อนข้างถูกชะตาค่อนข้างแบบว่า เออคุณคุณอาจจะดูเป็นคนจริงใจดูใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะดูจริงใจดูใสๆอ่ะแท้จริงแล้วอ่ะลึกๆนะคะเขาอ่ะ แม่แม่หมอว่าเขารู้สึกพิเศษกับคุณนะเขาเขาค่อนข้างรักคุณในแบบที่มันเกินเกินเพื่อนนะเกินเพื่อนเกินพี่เกินน้องค่ะเป็นเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากไปกว่านะแต่ทีเนี้ยในเมื่อมันมีสามดาบใช่ไหมสามดาบสามไม้อ่ะแม่หมอมองว่าเออแล้วก็มีห้าเหรียญนี่คือการแบบปิดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่สามารถเปิดใจให้แก่คุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแม่หมอก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าแล้วเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็คือไม่คุณและเขาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีคนของตัวเองอยู่แล้วมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเอ่อไปได้แบบ แบบเต็มที่อ่ะเออหรือหรือแบบว่าไปไปได้ในทางที่มันแบบควรจะเป็นมันก็เลยแบบติดแงกอยู่แค่นี้เออไม่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แหละในเมื่อมันติดปัญหาเราสามคนเห็นไหมเนี่ยค่ะมันก็ไม่สามารถไปต่อได้แหละมันมันก็เลยทำให้ติดแงกอยู่แค่นี้มากสุดมากสุดก็คืออ่ะคุยกันคุยกันไปกินข้าวไปดื่มอะไรกันบ้างเป็นเป็นบางครั้งเล็กๆน้อยๆตามเอ่อตามภาษาเพื่อนอะไรเงี้ยตาม เอ่อตามภาษาแบบคนที่แบบรู้จักกันอะไรแบบนี้ธรรมดาทั่วๆไปอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเกินเลยไปมากกว่านี้ไงอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอสรุปเลยสำหรับชาวแรนดอมนี่ก็คือแบบตรงๆเลยไม่มีอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะก็คือเขานะคะรู้สึกพิเศษกับคุณนั่นเองค่ะภายในใจลึกๆเขาเอ็นดูเขารู้สึกว่าคุณใสๆดูน่ารักคุณดูมีความจริงใจแล้วเขาก็รู้สึกแบบแบบเออรู้สึกพิเศษเออหรือกับรู้สึกพิเศษรู้สึกแบบเออมันมันมันก็อาจจะมากเนาะมากถ้า ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะไรเงี้ยมันมันก็จะแบบมีความรู้สึกไม่ได้พิเศษขนาดนั้นทำไมถึงต้องเจ็บปวดเออถ้าเป็นความรู้สึกแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องใช่เออทำไมต้องเจ็บปวดทำไมต้องเศร้าอะไรทำไมต้องปิดใจใช่ปะล่ะเออเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเหตุไงมีเหตุและผล ถ้าเขาแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยใช่ไหมเขาก็อารมณ์เขาก็จะเฉยๆเออ feel เฉยๆ feel แบบเออไม่ได้อะไรก็แบบคุยกันรู้จักกันธรรมดาปกติแต่เนี่ยมันมันมันมีความแบบ เอ่อความแบบ เหมือนเหมือนก็ใจตรงกันนะเออถ้าคุณรู้สึกยังไงกับเขาไงเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณนั่นแหละค่ะเหมือนกันแต่ทีนี้มันมันเป็นไปไม่ได้ไงมันเลยต้องติดแงกอยู่แค่เนี้ยเออไม่สามารถไปต่อได้และไม่สามารถเปิดใจได้แหละติดแงกอยู่แค่เนี้ยเออไม่ไม่สามารถที่จะไปได้มากกว่านี้อะไรถ้าไปมากกว่านี้ก็คือจบก็คือเออไม่ไม่โอเคไม่ราบรื่นอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ทางที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยมันมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างบางๆมากั้นให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วเขามันไม่สามารถเป็นเป็นไปในทิศทางที่แบบใจต้องการนะเออที่ใจอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาเอ่อรู้สึกพิเศษกับคุณค่ะแต่ว่าเหตุผลที่อ่ะไปต่อไม่ได้เนาะไม่สามารถพัฒนาได้นั่นก็คืออาจจะเป็นเพราะอุปสรรคทางด้านของเอ่อความรักที่มากกว่าสองคนคือคุณอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วมีครอบครัวแล้วแล้วตัวเขาเองหรือหรือตัวเขาเองก็อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วหรืออาจจะทั้งคู่เลยแบบนี้ก็ได้มันก็เลยไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะไปต่อได้นั่นเองจ้าโอเคแล้วนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะสำหรับชาว Random นี่เป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะเออเล่าให้กันฟังได้เนาะว่าเป็นยังไงใช่เรื่องของเราไหมอะไรยังไงแต่ถ้าใครฟังแล้วมีการเอ๊ะอ่ะไม่ใช่ยังไม่ใช่เลยแม่หมอพลังงานไม่ตรงอะไรอย่างนี้ฟังแล้วยังแบบโอ๊ยไม่ค่อยมั่นใจเลยจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอแม่หมอเขามีแฟนแล้วหรออะไรเงี้ยอ่ะก็จะมาได้จะมาเช็คพลังงานส่วนตัวกับแม่หมอได้อันนั้นก็จะแบบเจาะเจาะลึกของคุณคนเดียวเลยนะคะเป็นพลังงานของคุณคนเดียวเลยจะไม่มีพลังงานอื่นมามาปนอันนี้ก็จะสามารถเชื่อได้แหละว่าอ่าว่าว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะตรงเนาะจะตรงหรือว่าแนวโน้มที่จะถูกต้องอ่ะมันก็ค่อนข้างมีเยอะกว่าการดูแบบนี้อยู่แล้วนะคะอ่ะใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็มาทักเข้ามาได้จ้าตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ